ถึงยังวะ
ถ้าวางอีก
หน้าพี่แพ้อะไร
ไม่รู้ว่า
อย่ามาโดนตัวฉันไม่มีแอลกอฮอล์ล้าง
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วตอนประมาณกลางวันเห็นคนบอกว่าเอ้ยทำไมหน้าเริ่มขึ้นผื่นเลย
เหินฟ้าทิ้งเราไป
ดูดิ
คบแนน
ไม่รู้เป็นอะไร
ใช่ไหม ใช่ ใช่ไหมดูดิ
แพ้อะไรสักอย่างในบ้านเนี่ย
ไม่ครบไม่ครบ
เออเขาก็เป็นเขาเป็นตรงนี้
ใช่ไหม เออมันเป็นแบบแดงๆแบบไปเรื่อย
ใช่ใช่มันจะ
ฝุ่นเนาะ
มันสิวจะขึ้นแต่มันไม่ใช่เออ
ๆใช่ฮะ
why
ไม่รู้มัน
เฮ้ยเราเคยเป็น
แรงมาก คอลีน
เป็นงู
right
ไม่ได้ลงน้ำ
สวัสด์
ไม่ได้ลงน้ำงั้นก็เป็น
เลยเพราะว่า พยายามไม่ลงแล้วตั้งแต่วันนั้นที่ขึ้นผื่นครั้งแรก
กับแนนเป็นเพื่อนกัน
แต่เนเน่ลงน้ำปะ
ลง
แล้วทำไมต้องเลิกกับเราอ่ะ
เพราะว่ามันหรือว่าหมอนที่เรานอน
ใครเลิก
เอาจนหมดนะ
ว่าการที่ไม่เปลี่ยน
กับแนนเป็นเพื่อนกัน
นั่นแหละ
กับฟุกอะ
เขาเปลี่ยนให้แบบไม่รู้
มากับฟุก
ไม่ต้องมาพูดเลยเหินฟ้า
แล้วผ้าเช็ดตัว
ตอนเนี้ยเราเริ่มใหม่กับแตงโมแล้ว
ตาตา
ไม่รู้ว่าใครไปถูอะไรบ้างเลย
ถูกกับเราล่ะ แล้วนี่ก่อนเข้าบ้านนะนี่กับเราอะ
อืม
ยังไง
เอาทำไมฉันเยอะจังวะ
ผ้าลิสเตอรีน เนเน่ใช้ผ้าลิสเตอรีนเช็ดหน้าปะ
no
เราจะยอมกลับมาคบกับเหินฟ้าก็ได้นะ
เนเน่ไม่
ใคร
เรา
ไม่รู้
ถ้าเหินฟ้ายืนยันว่าเหินฟ้ากับแนนแค่เพื่อน
ไม่รู้อะไรกัน
ไม่ได้เป็นอะไรกัน
ไม่จริง
จริง
ดียอมคืนดีก็ได้
จริง ไม่จริง
กับใครนะกับใครนะ
เดี๋ยว พบกับเหินฟ้า
ไม่ใช่
อ๋อกับแนน
เออ
กับแนนกับแนน
เพื่อนกันเพื่อนกัน
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ก็เขาบอกแล้วว่า
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
เออ
เราเห็นนะ
ถ้าเหินฟ้า
เราก็เห็นนะ
เห็นนะ
ถ้าเหินฟ้าแน่ชัวร์พาเราไปพูดต่อหน้าแนนสิ
อุ๊ยตายตาย
เดี๋ยวก่อนกินก่อนหิว
ไม่
แต่เน่ตองไงเน่ตองอ่ะ เอ้ย
คุยแรงไปป่ะ
เอ้ยเออนี่
ถ้ามันจะเป็นคู่อะไรนี่เต้ยเทมเหรอมันก็ไม่ใช่ป่ะวะ
นี่ไง
มันไม่ใช่อ่ะ
เต้ยบีมปะวะ
ไอ้ยไอ้
แซวอะไรไม่รู้เรื่องแล้ว
ทำหน้าแบบว่า
เน่เน่คิดนะเว้ยทำเงี้ยเน่เน่คิดนะ
จะบอกให้ว่าคู่แกผิด
ยิ่งกว่า acting วันนี้
จริงๆแล้วผู้หญิงอะต้องไม่ใช่แกเว้ย
ใช่มันต้องไม่ใช่ฉัน
มันต้องไม่ใช่แก
ใช่มันต้องไม่ใช่ฉัน
อืม
ใช่
<laughs>
คือคนทั้งบ้านเขาคงรู้อะไรกันดีอยู่แล้วอ่ะ
เอาก็คิดเอา
คิดเอาเองปะวะ
ใครอ่ะ
คือเต้ยบอกแล้วว่าเต้ยเป็นเพื่อนสนิทกับมันคือไม่ควรจะมาแซวกันว่าแบบเป็นคู่
เทมเบนเทมเบน
เออ ดูหน้า
เออ
ดูหน้า
เทมเขามีแฟนอยู่แล้ว
ไม่ใช่
เออ
ใช่ไหม
ไม่ใช่คนนั้น
ฟุกริว
ฮักนะ
ไม่จริงๆหนูว่านะเขาอ่ะตั้งใจจะเอาพี่บีมมาหรือเปล่าแต่ว่าคือพี่บีมเขาไปแล้วอาทิตย์ที่แล้วก็เลยนี่มา
ฟุกริว
พี่บีมอะไรวะ
พี่บิวก็พูดเตอร์อยู่แล้วไหม
ฟุกริวอะไรล่ะ
ทำไมไม่คู่อ่ะ
โอ้ พอก่อนพัก
ฟุ กเอ
จริงปะ
ผ่อน
โอ้
แต่ว่าอาจจะไม่เกี่ยว
พักผ่อน
แต่ละคู่ที่จิ้นให้ฉันอะ
แต่พี่ว่าอาจจะไม่เกี่ยว
เกรงใจฉันบ้าง
หนูก็ตอน
ฟุกปิ้มอย่างงี้
คือเราสยดสยองอะ
คือมีแค่สองคู่นะคือ
เดี๋ยวเน่
นายกับเหินฟ้าแล้วก็เนี่ยสองคนเนี่ย
เอาก่อน ชอบพี่
ที่
จริงๆแล้ว
ตองมั้ง
จริง
เปล่าค่ะหนู
ที่จริง
ที่จริงแต่ว่า
ไม่ชอบแล้ว
ไม่
นอกจากนั้น
นี่ confirm แทนคนทางบ้าน
มันมีมากกว่านั้นเว้ย
ของเนเน่เขาอยู่นอกบ้าน
ไม่แต่ที่เขา
คือฟุกกับ
ให้ร้องอ่ะ
เรา
ตองเสียใจ
แล้วกับพี่เอ
ตกใจหมด
ว่า
เออ
ของเนเน่เขาอยู่
พี่ตอง
ฟุกกับเราฟุกกับเรา
ดูเนเน่เต้นแล้วแบบเนเน่ใหญ่เลยอะ
ของเนเน่เขาวนเวียนอยู่แถว
เวลาเนเน่ขึ้นเวทีอย่างเงี้ยพี่ตองเขาปลื้มมาก
เราก็เหินฟ้า
เขาวนเวียนอยู่รอบๆบ้านเนี่ย
แค่น้องน่ารักเฉย
จริงๆแล้วเราจบกันไปแล้วเว้ยแต่เหินฟ้ามาขอคืนดีเนี่ย
แน่นอนสุดอะ
นี่มันเริ่มจีบกันแล้วอ่ะ
แน่นอนสุด
ของมันของเน
ไอคนเราช่วงนี้น่าจะแบบเอ้ยถ่อมตัวเฮ้ย
ก็ไม่ถามพูดตรงๆอะก็พูดจริงอะ
โอ้ย ซ้อมร้องเพลงซ้อมร้องเพลง
พูดว่า
ก็เขาบอกหนูน่ารักก็เออก็จริงนี่ค่ะก็น่ารักจริง
อ้าวเน่เน่
เขาเก็บข้อมูลไว้แบบตอนเราแบบพูดอะไรออกไปอะไรแบบเนี้ยถ้าแบบตองพูดอะไรไปกับเนเน่นิดนึงอ่ะเขาอาจจะแบบ
ไม่พี่ตองไม่เห็นพูดอะไรกับหนูเลย
อ๋อเหรอ
ใช่ในบ้านพี่เขาไม่พูดอะไรกับหนูเลย
พูดอะไรอ่ะเช่น
พี่ยิง
อะไรวะ
นี่ก็พี่ไม่ได้พูดอะไรกับหนูไง
ก็ใช่
โอ้ยตองเขามีคนมาเชียร์ทุกสัปดาห์
จริงเหรอ
อืม
แม่ไง
ไม่จริงมั้ง
แม่
พูดเล่น
คนสำคัญหรือว่าอะไร
ลำบากพูดยาก
คน
คน
อุยตาย
สำคัญ
พิเศษอะนะ
ตาย
แต่ว่าไม่ใช่คู่จิ้น
คนพิเศษ
ใครรู้ได้ไง
เหรอ มันบังเอิญมากกว่าว่า
รู้หมดแหละ
ใครล่ะ
ใช่
มันบังเอิญ
ให้พูดไหม
ขำๆแหละ
บังเอิญ
แม่งตาโตด้วยรู้
คือเขาก็รู้อยู่ว่าอะไรคืออะไร
วันเข้าบ้านก็มา
อุยตายตาย
แอมมี่
ทำหน้าเหนือด้วยนะ
แอมมี่
อุยตายตาย
อ๋อ
อ๋อแอมมี่
เพื่อนอัมมี่
อ๋อใช่ใช่
อ๋อ
ไอ้ยะ
เห็นนั่งข้างหน้าทุกครั้งเลย
หลายหลายหลาย
อุยตายตาย
ในห้อง
อันนี้ก็เชื่อ
แต่ละคนนะ
นี่ก็เชื่อ
เทพเห็นเทพเห็นเทพเห็น
เราก็เห็น
เขามาเป็นเพื่อนไงของอีกคนนึง
ใครพี่แอมมี่หรือใคร
ไอ้โยเอมมี่
อะไรนะ
รู้จักเอมมี่ใช่ป่ะ
แอมมี่ไงแอมมี่แอมมี่ใช่
คุณอยากเพื่อนแอมมี่ปะ
อ๋อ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 รู้จัก
ที่สวยๆอ่ะ
อ๋
ใช่ใช่
ที่วันนั้นไปสยามซัมซุงแล้ว
อ
อ่
ก็
ใช่ตอนนั้นที่
า
อ๋อ
เจอที่สยามพารากอน
เอาเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
เยี่ย
จริง
ตายตายตกข่าว
ตอนนั้นยัง
อึดอัดละสิ
อะไรเล่า
ไอ้ยะ ไอ้มีแตง
เสียงดังทำไม
พูดชื่อเลยดีกว่า
ไทยแตงไทยแตงโมแล้วมีอะไรอีก
พูดชื่อ
ใจเย็นใจเย็น
แตง
แตงร้าน
กวา
แตงไทยแตงโม
โอ้ยนี่ก็พูด
ไปเลยอ่ะ
ไปไหนอ่ะ เขิน
แต่ละคนเว้ยมีความรักเว้ย
ไม่มีหรอกโอ้ยพูดอะไร
มีความรักปะ
เช้า
ไม่รู้
มีแฟนยัง
เว้ย
ไม่มี
ไม่มี
เอาดีเอาดี
เออขอถามคู่จิ้นนี่คือหมายว่าเป็นแฟนกันหรือว่าเป็น
โสดจริงๆเวอร์ละอ้าว ถาม
No
ไม่เขาแบบมีกระแสในบ้านอ่ะอย่างเช่นนั่นอ่ะ
เต้ยอ่ะ ถามเต้ย
อะไรนะ
อย่างเช่นเนี่ย
ฟุกมีแฟนปะ
ไม่ใช่แต่เนี่ยมันจะเป็นแฟนกันแล้วไง
ไม่มี
ไม่ no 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 ไม่นะเขาแค่แบบอยู่ในกุ๊กกุ๊กกิ๊กกิ๊กกังกังกุ๊กไก่หรือเปล่า
เพราะว่าคือกำลัง
กำลังอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แฟนปะวะ
No แบบไม่บางทีแบบบางทีอาจจะแบบ
ไม่แฟนหรอกก็เป็น
เป็นเพื่อนกันแต่แบบเห็นแล้วอยู่ด้วยกันน่ารักดีเลย
เพื่อนกันน่ารัก
ใคร
เชียร์จะ
อะไรอย่าง
ใคร
เชียร์
เงี้ย
ใคร
ไม่พี่เรียกของคู่จิ้นคืออะไร
ไม่
แต่คู่นี้ประเจิดประเจิด
ใช่ ไม่ได้แบบเป็นแฟนอะไรขนาดนั้นหรอก
นี่ก็ประเจิดประเจิด
ไม่อ๋อไม่ได้หมายว่าแบบ
ไม่มันไม่น่าเป็นแฟนคือเป็นเพื่อนกันเฉยๆ
อืม
เป็นเพื่อนกันเฉยแล้วสนิทกันมากมาก
เหมือนแบบช่วยกันอะไรเงี้ยมันก็ดู
ยังไม่ทันดังเลยตอบดารา
ตอบแล้วไม่ได้เป็นอะไรกันหรอคะไม่ได้เป็นอะไรหรอ
ไอ้ตองใส่จริงเหรอเฮ้ย อยากรู้
ไป
ใน
มันติดนี่
คืออะไรอ่ะเราเห็นนะ
เนี่ยดูดิใส่นมใหญ่เลย
ไอ้อย่างว่าเป็นอย่าง
ก็มันดี
มันดี
ก็มันดิ
มันคือนมวัวนะ
ไม่ใช่นมแบบ
มันคือนมเมจินั่นแหละ
ไม่ดีก็คือนมจืดนมสดอะง่าย
ใช่เพียงแต่เขา
เออ ตอง
ๆไม่เอากับโคลาไม่เอาไม่ดีมั้ง
ใจเย็น
เฮ้ยมันคนตอนนี้
เสีย product หมดเลย
มันก็เหมือนกินโฟลตอ่ะ
อันนี้แหละอันนี้